เด็กมาอยู่ด้วย เด็กมาบอกว่าบ้านนี้อยู่3คน
ไอเด็กคนที่มันอยู่ด้วยแหละบ้านยายพาในขณะนี้อยู่3 คนแล้วนะ ก็กูอยู่กับใคร3 คน อ๋อเขาให้โชคแบบนั้นนะแล้วยายพาก็ชอบเถียงเขา
แต่ที่จริง แต่ที่จริงอยู่คนเดียวเนาะ
จริงๆอยู่คนเดียว
อ๋อในความฝันเด็กมาหาแล้วบอกว่าอยู่3คน3คน บ้านเลขที่
บ้านเลขที่85
85
แต่มันออกบ่อยบ้านเลขที่ยายพา
ค่ะ385บ่บ้านเลขที่นำ
สวยงาม
ค่ะ
มีอยู่3 คนแล้วนะยายพา อยู่3 คนอยู่3 คนมันว่า
อืม
เด็กผู้ชายหน้าตาดี แต่วันก่อนฝันได้แหวนนาคองค์หนึ่ง ก็มาใส่นิ้วก้อยไว้อยู่
อืม
ไอเด็กผู้ชายน่ะหน้าตาดีตัดผม เขามาให้โชคลาภแล้วล่ะ ก็นึกในใจโอ้เด็กมาให้โชคลาภ นี่นางก็ถูกได้ตั้งพันนะ
อืมงวดไหนได้1,000
งวดมันออก54หวยออนไลน์อ่ะ
อืม
งวดนี้หวยยายให้ก็ถูกอายุเขา88 ปีหวยออก881
อืม
ไอ้นายเขาบอกมันแหละอยากไปทำบุญให้เขา <laughs> กูไม่ได้ไปตอนเขาจ้างยายพาไปเลี้ยงอยู่นาน
อืมแล้ว ยายพานี่ฝัน ฝันดีตลอดบ่
ฝันดีตลอด
อืม
แต่ธรรมดากูอยู่ข้างบนฝันไม่ค่อยดีแต่อยู่ข้างล่างฝันได้หวย เรื่อยเลย
อืม
เพราะชั้นบนกูไม่นอนกูนอนชั้นล่าง
อืม
เขาบอกทำไมนอนข้างล่างใครก็ถามนอนเอาหวย ข้างบนไม่ได้แล้วข้างบนเขาขึ้นไม่ได้เขาปวดขาครับมันจะตาย
อืม
กล้วยมี3 ลูกกล้วยหอม ทั้งหมดมันมี4 หวีแต่หวี3 ลูกหวีเดียวนอกนั้นมี7มี8
อืม
มันก็พอลุ้นอยู่อี3 ลูก
ฝันกี่ครั้งฝันกี่ ฝัน
ฝันเมื่อ3-4 วัน
เหรอ ที่ว่าฝันเห็นกล้วยอะบ่
กล้วยเห็นจริงๆกล้วยจริงๆกล้วยจริงๆมันมี4
กล้วยจริง
หวี
ๆอืม
อีหวีต้นธรรมดามันจะมีลูกเยอะนี่มันมี3 ลูกกล้วยหอม
อืมกล้วยหอมมี3ลูก
ยายพาเนี่ยคนปลูกไว้ให้เขา
อืม
มี4 หวี หวี3 ลูกนะหวีหนึ่ง หวี7-8 ลูกมี3 หวีทั้งหมดมี4
อืม
ยังไปตีหวยอยู่เมื่อวาน
กล้วยมี4หวีหวีหนึ่งมี3ลูก
หวีหนึ่งมี3 ลูกแต่อี3 หวีนั่นมี7มี8
อืม
นับดูก็มานั่งหัวเราะกันอยู่
แล้วตีเป็นหวยตัวไหนตีเป็นเลขอะไร
กูตีเป็นเลข33เนี่ยก็กล้วยมี หวีหนึ่งมี3 ลูก มันไม่เคยมีหรอกกล้วยสามลูก แล้วทำไมมันถึงมี
อืม
ยายพาเห็นคนแรกเลย
สิ้นเดือน
อืม
แต่ยายพาก็ปลูกไอ้กล้วยตรงนั้นน่ะ
อีหยัง
พอนึกในใจโอ้เขาให้หวยอ่ะ
อีนกมันได้มามันก็อยู่เฮียนมันพุ่นแหล้ว
แล้วอันนี้คือกล้วยนี่กล้วยนี่เห็น
เขาบอกให้เจ้าสิ้นเดือนยังค่อยมาบ่
เป็น เห็นจริงเนาะกล้วยเห็นจริงแต่ว่า
กล้วยจริงๆ
เออแต่ว่าที่ว่ายายฝันน่ะเออฝันเห็นเด็กมาหาบ่
ฝันเห็นเด็กมาอยู่ด้วยปนเปี้ยนปนเปี้ยนแล้วเด็กมันบอกว่ายายพาบ้านยายพาอยู่สามคนแล้วนะ
เด็กมาอยู่ด้วย
กูอยู่คนเดียวสามคนสามคนสามคนมันว่ามันก็เถียง
อืม อืม
แต่เด็กคนนั้นมันอยู่กับยายพา
เอาอัน มึงนึงกู
ยายพา
อืม
ตากผ้าอยู่
ทำอะไรมันก็ช่วย
อืม
กูเหลียวเบิ่งบ่เห็นรถมึงเด้
มันก็คงเป็นเด็กที่จะมาเกิดกับลูกยายพานี่แหละ
หายไปเบิดเลยทั้งสองคันทั้งรถบักสมพงษ์ทั้งรถมึงน่ะกูเหลียวบ่เห็น
กูก็บอกเขาว่าถ้าจะมาเกิดก็ให้มีโชคมีลาภนะ
กูว่าเอ้าอีนี่มันไปไสมันพาอีตุ๊กไปซื้อกับข้าวบ่
แต่มาทุกทียายพาไล่หนี
บัดตากผ้าแล้วย่างมาเอ้ามันก็ยังอยู่นี่หว่า
แต่มางวดนี้ให้มันอยู่ด้วย
เอาสิซื้อทะเบียนรถ
กล้วยสามหวี ทั้งหมดมีสี่หวีแต่อีหวีหนึ่งมีสาม
อีหลีเด้บ่แม่นว่าอีเล่นเด้
หวีหนึ่งมีเจ็ดลูกแปดลูกมีแค่นั้นนะกล้วย
อืม
อันตากผ้าอยู่
หอม
อืม แล้วยายก็จะตีเป็นฝันเห็นเด็กมาหาก็บอกว่า33ทะเบียนบ้าน
มันบอกว่า
3
ก็เลยว่าเอ้า
บ้านทะเบียนบ้านเลขที่ยายพา 85
รถนี่มันไปไสคันหนึ่งว่าซั่น
อืม
มันไปไสทั้งสองคันว่าซั่น
แต่มันบอกว่าในขณะนี้ยายพามีคนอยู่ในบ้านสามคนแล้วนะกูอยู่คนเดียวสามสามมันว่า
อืม
ก็เลยไปเถียงมัน
อืมยายก็เอา3
ก็เอาสาม
แล้วก็บ้านเลขที่85
บ้านเลขที่85
อืม385ไหมยาย
ก็น่าจะมีส่วน หวยลอตเตอรี่858มันไม่มีมันหมด
เนอะ
คนนั้นเขาเลี้ยงหมามานานแล้วหมาแมว เขาไม่สบายเขาไปหาหมอเขาบอกว่าตอนเขาเอากรงเอาอะไรไปนี่ไม่มีสตางค์ใครตกเลยเขาก็ไม่ได้ทำตกเขาเห็นแบงค์20
อืม
ว่าถ้าแบงค์มันมีเลขอะไร858
อืม
โอ้ยมันคงกับบ้านเลขที่ยายพาเด๊ะๆเลย
อืม แล้วก็
แต่เขาไปซื้อลอตเตอรี่มันไม่มี
ตรงกับความฝันยายพาเนาะยายพาฝันว่าเด็กมาอยู่ด้วย
เด็กมาอยู่ด้วย
อืม 3
มันตัดผมหน้าตาดี
อืมบ้านเลขที่85แล้วเด็กมันบอกว่ามีมาอยู่3คน3 คน
ในบ้านเลขที่ยายพามีอยู่สามคนแล้วนะกูอยู่คนเดียวสามคนสามคนเอาสามก็สาม
อืม
ไอเด็กคนนั้นมันจะให้โชคก็ได้
อืม เด็กคนนั้นอาจจะมาให้โชคปีใหม่เนาะ เพราะว่างวดที่แล้วยายพาก็ถูกหมอ
พอเขาจะเกิดเป็นลูกเป็นหลานยายพาไง
อืม
เขา
แล้วงวดที่แล้วยายพาถูกไหม
ก็ถูก54
ถูก54
ถูกหวยออนไลน์
อืม
แต่คุณยายนะบอก4 54กับ88มันออก881เอ้ยตัวเขาก็หนึ่ง
อืม
เขาก็ทำบุญตอนเช้าตอนเย็นยายพาฝันเห็นเขา
อืม
ตอนเป็นจริงๆอะถามยายหวยออกไปอะไรไม่รู้ไม่รู้ แต่ในฝันเขาบอกออก54
อืม อืม
กูก็เดินไปเล่นคนที่รู้จักกันยายพาไปไหนไปลงร้านเฮ้ยเมื่อคืนกูฝันดียายฝันไง ฝันเห็นหวย เห็นคนเขาบอกว่าออกอะไร54อีกคนนั้นมันก็กดโทรศัพท์ไปหาลูกยายพาเลย ซื้อหวยให้หน่อยที่ยายพาเขาฝัน แต่ลูกยายพาก็บอกแต่มันก็ไม่เอะใจ
อืม
ไอ้คนนี้มันโทรไปบอกเขาก็ซื้อเขาถูกหลายคนนะ
อืม
ถูกออนไลน์อ่ะ
อืม
เขาถูกวันละเขาออกวันละ3 เวลานะหวยออนไลน์ แล้วลูกยายพา3 ทุ่มก็มายายพาโชคดีนี่ โชคดีอะไรเหรอถูกหวย10 บาท เอาไป800ก็แล้วกัน หวยลาวออกวันละ3 มื้อ หวยลาวเขาออกดีนะ กูว่าซื้อหวยลาวดีกว่า
อืม
เพราะมันออกเรื่อย
วันนี้เนี่ยวันนี้นี่ วันนี้นี่หวยลาวนี่วันจันทร์
อ๋อหวยลาวออกเป็นวันนะ แล้วทีนี้
ลองเสี่ยงลองซื้อดูเนาะ
ลองซื้อบางทียายพามาให้โชคลาภก็ได้มันไม่แน่ไม่นอนหรอก
อืม
กูก็อยากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนั่นแหละ ยายพาอยู่3 คนแล้วนะ ในบันทะเบียนบ้านยายพามี3 คน เฮ้ยก็มันอยู่คนเดียวมันมี3มาได้ยังไงอ๋อนึกมันให้หวย แล้วนะมันจะเอาเลข3มาให้กล้วยก็มี 3หวีอุยเดะๆเลย
อืม
<laughs> พวกนั้นก็ว่ายายพาถ้าถูกหวยโทรมาบอกมั่งนะบอก กูก็จะหนัก33
อืมยายพาชอบ33ชอบ33เนาะยายพาชอบ33กับ กลับมาเที่ยวบ้านปีใหม่แล้วก็ฝันเนาะ อืม แต่ว่าฝันตั้งแต่อยู่นู่นเนาะว่าฝันว่ามีเด็กมาอยู่
ฝันตั้งแต่อยู่ระยอง
อืมตั้งแต่มีอยู่นู่นมีเด็กมาอยู่ด้วย
เด็กมันจะมาเกิดกับเขานานแล้ว
อืม
แล้วยายพาไล่มัน ตอนนั้นมันมา2 คน โอ้ย จะมาขึ้นบ้านทำไมรองเท้าเลอะไปไปยายพาก็ไล่มันหนีมันก็ไป
อืม
<laughs> แต่งวดนี้เอาก็มาอยู่ด้วยมันตัดผมหน้าตาดี บอกอ๋อแบบนี้เองแล้วได้ยายพาฝันได้แหวนทองนาคส่วนลูกสาวยายพาฝันได้ทองแท่งแล้วเขาก็ตั้งท้อง
อืม
พอตั้งท้องประมาณเดือนหนึ่ง ใครก็บอกเป็นตุ๊ดหรือเปล่าบอกไม่รู้ <laughs>
อืม
แต่เขาบอกยายพาฝันแม่น
ไม่แน่เนาะอาจจะมาทะเบียนบ้าน358หรือ385เนาะ
บ้านเลขที่ 85เด็กมันยายพาอยู่คนเดียวทำไมมันเพิ่มมา2เป็น3เขาก็มันเพิ่มเลขให้เรา
อืม อืม
เต็มไปเลย
385นะ385
ไปถามคนนั้นว่าลอตเตอรี่เขามีขายไหม858เขาบอกมันไม่มีหรอกยายพา ถ้าเขามีเขาจะซื้อ2-3 ใบคนนั้นเขาไม่เห็นสตางค์ตกอยู่20
อืม
บาท แต่เขาก็ไม่ได้ทำตกหมอก็ไม่ได้ทำตกมันมีมาได้ยังไง
อืม
บางทีแมวเขาให้โชคเขาก็ได้
อืม
เราต้องคิดเรื่องดีๆไว้ก่อน เขาบอกก็ซื้อก็ซื้อเอานะยายพา
อืม ความฝันตรงกับเลขกล้วยเนาะกล้วยก็ไปเจอกล้วยนี่ไปเจอจริงๆ
เจอจริงๆ
อืม
พอมันออกลูกกูก็เดินไป เฮ้ยทำไมกล้วยมี3 ลูกอ๋อแน่นอนก็เก็บไว้ในใจ มันไม่เคยมีกล้วย3 ลูกหรอก
อืม
หวีต้นมันต้องมี4-5 ลูกอันนี้มันมี3 ลูกมันให้อยู่ในนั้นแหละ แล้วจะพาเห็นคนแรกเลย
385กับ33เนาะเลขที่ยายพาชอบเนาะ งวดของวันที่2
ที่2
มกรา68เด้อค่ะ เป็นความฝันเนาะค่ะเป็นความฝัน
เขาบอกว่านี่จะไปสุรินทร์ปีใหม่ให้มีโชคมีลาภนะ เมื่อเช้าก็ไปทำบุญที่วัดมาแล้ว
อืม บ่
แกงหมูชั่วโมงเอาน้ำไปถวายพระพักหนึ่ง
อืม
ก็เรียกพ่อใหญ่อุ้ยแม่เดียวพอโหลนก็เรียกเขาไปกินแล้วทำบุญให้พวกเขานั่นแหละ ก็กรวดน้ำให้เขา ไปก็ปล่อยต้า
อืม
พระยังให้ขนมมาอีก <laughs> ให้ขนมเด็กน้อย
<chuckles> ค่ะ อันนี้เป็นความฝันเด้อความฝัน
น่ะ
ความฝันของน้าเนาะค่ะน้ามาเที่ยว
แม่มาเที่ยวก็ให้มีโชคมีลาภนะ
น้ามาเที่ยวปีใหม่มาจากระยองเนาะค่ะเนาะ
มีแกงมีเกลืองก็ทำให้ลูกให้หลานกินทุกคนแล้ว แกงหมูชั่วโมงพริกอ่องระเบิดระเบ้อ
อืมนะคะ ชอบก็จัดนะคะชอบก็จัดเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทาง
ยายพามีเรื่องอะไรมีเรื่องกิน กูก็ซื้อน้ำมาให้พวกเขาตั้ง8 แพ็ค
ตัวเลข 385 เด้อค่ะ385กับ33เนาะค่ะเนาะเพื่อมีโชคมีลาภกับยายเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วยายก็มีโชคมีลาภอยู่เด้อค่ะอะ
ต้องมีต้องมี
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
ต้องมีต้องมี